เดี๋ยวเปิดกล่อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย glitter จริงๆ glitter แบบไม่หลอกลวงอะ สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมา unbox แบบเบาๆนะคะทุกคนมันต้องหวานๆนิดนึงนะวันนี้เพราะว่า product ที่เราจะมารีวิวมันน่ารักคิกุมากทุกคนเป็นแบรนด์ที่ดังมากในจีนมีเป็น150สาขาเลยนะในจีนแล้วผู้หญิงจีนไม่มีใครไม่รู้จักถ้าเพื่อนๆได้เห็นมันผ่านนะใน TikTok ใน IG บล็อกเกอร์ชาวจีนเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแต่งหน้า create หนึ่งลุคนะคะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นลุคอะไรนะเพราะว่าเราจะมาแกะกล่องกันก่อนนะคะทุกคนก็คือเราจะคิดสดๆเลยว่าเราจะแต่งหน้าลุคอะไร กล่องที่เราได้มานะคะ Perfect Diary นะคะ X กับ Cardcaptor Sakura ตุ้งตุ้งมือปราบไพ่ทาโร่ฉันเองมือปราบไพ่ทาโร่มาค่ะทุกคนเขา X กันแล้วทางนี้ทางนั้นเราก็จะมาแกะกล่องเลยนะคะตึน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  ยังวิแต่แบบลายเลยอะไรอย่างงี้น่ารักมากเลยนะหมูดวงดาวที่บิวชื่นชอบมากบิวชอบเอาแบบพระจันทร์เอาดาวมาแปะที่หน้า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักมากทุกคนมันฟรุ้งฟริ้งมากนี่มีตุ้มหูด้วยโอ้โห เดี๋ยวเปิดกล่อง palette eyeshadow เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีสีอะไรบ้างนะทุกคน 01 Sakura Season นะคะเทเดนเอาพลาสติกออกก่อนอุ้ยทุกคนแบบฉันรู้สึกฉันเป็นเจ้าหญิงมากโอ้ มีไฮไลท์แล้วก็มี blush on แล้วก็อายแชโดว์นะคะทุกคนสีนี้คือ love เลยนะมีดาวอยู่ข้างในด้วยนะอุ้ยน่ารักมากเป็น palette ที่สามารถที่แบบแต่งเติมแต่งแต้มได้ทุกๆวันแล้วกระจกก็คือเป็นลายแบบเจ้าหญิงมากตายแล้วน่ารักน่าทะนุถนอมแป้งน่ารักมากเป็นนูนๆแบบนี้เลยอะเก๋ๆมากเวลาพกโอ้โหแป้งน่ารักมากทุกคนเป็นรูปแบบว่าพระจันทร์มีปีกนางฟ้าแล้วก็มีดาว
ตะมุตะมิ
อันนี้เป็นเบอร์ 02 นะจ๊ะลิปสติกคือแพ็กเกจเขามีความแบบน่ารักมากแล้วก็มีตุ้มหูนะทุกคนแป๊บนึงนะขอแบบตื่นเต้นดีใจก่อนเดี๋ยวจะแต่งหน้าให้ดูแล้วดิฉันใส่เลยเพราะดิฉันสวยนิดนึงทุกคนจะบอกว่า Perfect Diary จริงๆเดี๋ยวเขาดังมากเลยนะที่จีนนะถ้าทุกคนได้ตามพวกบล็อกเกอร์จีนหรือว่าใครอย่างเงี้ยเขาจะรีวิวกันค่อนข้างเยอะมากเพราะว่า Perfect Diary เนี่ยเขาเป็น top 3 สูสีคู่ขี้มากับหัวเว่ยกับลีหนิงเลยนะคือเรียกง่ายๆว่าแบบถ้าอยู่บ้านเราก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบทุกคนต้องมีทุกคนต้องใช้ทุกคนต้องมีติดบ้านอะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เอามารีวิวนะคะทุกคนเพราะว่าเขามีขายใน Lazada กับ Shopee แล้วก็เลยรู้สึกว่า ฉันเนี่ยเป็นคนแรกๆที่รีวิวเพราะว่าฉันรักเขาจริงๆมีหลายอย่างมากมีแปรงอย่างเงี้ยทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆอยากไปตามนะก็ search Perfect Diary ใน Shopee หรือว่า Lazada ได้เลยนะทุกคนฉันก็จะใช้ทุกอย่างของเขาในวันนี้ที่ฉันมีนะคะแปรงก็คือน่ารักมากเวอร์อุ๊ย ลุคในวันนี้เนี่ยทุกคนเราไม่มีในใจนะเราแต่งตามที่ของที่เรามีแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากแต่งอันนี้บิวลงผิวเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าบิวจะมาฟาดอย่างเดียวเลยวันนี้ฟาดสีอย่างเดียวเลยแต่ว่าที่บิวจะใช้อันแรกนะทุกคนเป็นของ Perfect Diary เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอันที่ ภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจที่จะเสนอนี่ทุกคนเวิร์มากมีทุกสีเลยนะคะก็คือเป็นที่เขียนคิ้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ไอ้ตัวนี้กันก่อนนี่เขาก็จะมีซ่อน applicator อยู่ข้างล่างนะคะเอาไว้เขียนคิ้วอันนี้คือแบบพกพากระปุกกระปิกมีกระจกด้วยน่ารักอู้แปรงสองอันก็คือ work มากปัดให้คิ้วตั้งๆฟูๆอะไรอย่างงี้ทุกคนคือตื่นเต้นนิดนึงนะไม่ค่อย ได้ unbox ของอ่ะทุกคนตื่นเต้นกับอะไรเล็กๆขอกระจกหน่อยค่ะคุณทีมงานคะถ้าทำงานอยู่แล้วพูดกับคนอื่นคือคนนั้นคือทีมงานนะคะเดี๋ยวเราจะเอาแปรงอันนี้นะคะปัดคิ้วให้ตั้งๆเห็นไหมนี่กิฟเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะ match กันเฉยแสดงว่าวันนี้ถูกหวย นี่ปัดย้อนขนคิ้วก่อนนะทุกคนให้คิ้วฟูๆตั้งๆนะจ๊ะสีที่ใช้นะคะเป็นสีเทาวันนี้คิ้วจะได้มีความแบบฟุ้งๆจริงๆบิวชอบที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นมากเลยนะทุกคนบอกว่าทำให้คิ้วเราดูฟุ้งฟรูแล้วก็เป็นธรรมชาติเราเขียนตามโครงคิ้วไปเลยนะคะเพื่อนๆพอเราเขียนเสร็จนะเราก็เอาหัวแปรงอันเนี้ยปัดให้เขาฟุ้งๆดูเป็นธรรมชาติวันนี้บอกเลยตื่นเต้นนะตื่นเต้นที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าแบบไหนจริงๆเราทำแบบนี้บ่อยๆดีไหมแบบได้ของมาแล้วก็แบบห้ามคิดก่อนอะว่าจะแต่งลุคอะไรแล้วก็แต่งหน้าตามของอะก็ work เหมือนกันนะเป็นอะไรที่ท้าทายชีวิตแล้วก็ท้าทายความสามารถตัวเองมากความสามารถที่มีอยู่น้อยนิดเฮ้อวิสีเข้ากับคิ้วบิวมากเลยทุกคนสีดีมาก รู้แล้วว่าอันสีขาวๆเนี่ยแล้วก็แปรงพวกเนี้ยให้มาเพราะว่าเก็บคิ้วทุกคนส่วนเกินที่เราแบบเขียนเกินๆนะแล้วก็เก็บได้เลยเห็นปะเขาดูเป็นโครงมากขึ้นเห็นไหมแล้วก็เป็นไฮไลท์ด้วยเบาๆต่อไปไม่รอแล้วนะ ตื่นเต้น น่ารักอุ้ยไม่มี plan เลยนะเนี่ยเอาไงดีเราบิวจะขอใช้เป็นตัวไฮไลท์ก่อนละกันนะคะทุกคนวันนี้บิวอยากหน้าแบบมีความรุ่มเรื่อมีความ glitter ฉะนั้นเนี่ยบิวจะขอใช้แปรงอันนี้นะคะแล้วก็ไฮไลท์อันนี้ในการปัดนะคะวู้ ไฮไลท์เขาดีมากเลยอะจมูกบิวแบบดูเป็นเงาๆลงสี plain ๆก่อนละกันนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยไปทางไหนเนาะโอ้โหทุกคนอันนี้ดีมากคือแบบ pigment เขามีความแบบ แน่นเลยเป็น highlighter ที่สวยมากๆถ้าเพื่อนๆอยากให้ตรงไหนเนี่ยมีความแบบวิงวิงนะปัดไปเลยจ้ะพวกโหนกแก้มนะคะจมูกปากหน้าผากเบาๆอันนี้ไม่เคยแต่งหน้าที่ใช้แบบไฮไลท์ก่อนเลยนะอันนี้ครั้งแรกแล้วก็ tap ๆไปเลยหน้าเราก็จะดูมีความวิงวิงวันนี้ดีหมดเลยนะเสียอย่างเดียวแอร์เสียเดี๋ยวต่อไปนะจะลงสีนี้ทั้งเปลือกตาเลยจะมาลองกันนะคะว่า pigment เขาแน่นไหมลงเป็น base ทั้งตาเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะนี่โอ้โหแปรงดีมากคือแปรงแย่งซีนอายแชโดว์มากทุกคนแปรง blend ดีมากเลยอันนี้เลยนะสีก็คือ pigment โอเคนะสีนี้มีความแบบธรรมชาติเบาๆก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแปรงที่เป็นหัวแบบนี้นะคะทุกคนให้แตะอายแชโดว์นะให้มันแน่นๆขึ้นสีชมพูนะจ๊ะสีชมพูเลยหัวตาเลยจ้า บิวรู้สึกว่าจุดเด่นของ palette อันเนี้ยคือไฮไลท์มีความแบบเป็นไฮไลท์ที่ละมุนแล้วก็สวยมากๆอะทุกคนถ้าทุกคนอยากได้ไฮไลท์สัก palette หนึ่งนะแนะนำอันนี้เลยทั้งตาทั้งแก้มอะดูดิ ดีเลยอะตอนนี้คือเราลงไฮไลท์หนักมากที่หน้าหน้าเราคือเงามากเงาเหมือนขัดเงาเลยต่อไปนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นสีนี้ tap ลงไปตรงกลางตานะจ๊ะสีนี้จะออกแบบสีส้มๆอิดๆนิดนึงนะอ๋อจะบอกก่อนว่าอันนี้บิวอะไม่ได้จัดแสงนะคะทุกคนก็คือเป็นแสงธรรมชาติเลยถ้าทุกคนได้เห็นสีก็คือเป็นสีที่มาจาก palette เขาเลยนะโอ้สีนี้สวยมากทุกคน pigment สีเขามีความแบบสดใสกับตาของเราอะไม่ได้เป็นเนื้อ matte ซะทีเดียวนะ matte เนี่ยจะมี2สีก็คือสีนี้กับสีนี้นอกนั้นก็คือแบบมีความผสม shimmer เบาๆสวยเลย โอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราเอาสีเดิมนะคะทุกคนทาไปที่ขอบตาล่างด้วย บิวจะทาเป็นลักษณะแบบเกินๆมาหน่อยแบบไม่ได้แบบเป๊ะขอบตาทุกคนเกินๆมาหน่อยให้มีความแบบเบลๆนิดนึงแบบเกินๆอุ้ยตาแดงแพ้กุ้งจริงๆแพ้ใจตัวเอง ทุกคนสังเกตป่ะว่าเนื้อ shimmer เขาอะมีความละเอียดมากๆเลยแล้วแบบสวยอะแบบเป็น shimmer ที่สวยอะ
เราทาตั้งแต่ครึ่งตานี้นะลงมาถึงตาล่างนี้แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้
ไม่ใช่ครึ่งวงกลมนะครึ่งวงตาในนี้คือตาของเรานะคะเป็นประมาณนี้ ต่อไปนะจ๊ะเป็นสีที่ชอบมากมันมีแบบรูปดวงรูปดาวอยู่ใน palette ด้วยอะทุกคนอยากโชว์ให้ดูเลยว้าวอุ้ยสวยเลยอู้ว้าวใครใส่ glitter บ้างยกมือขึ้น palette นี้ยืนหนึ่งเรื่อง shimmer glitter บาบามากสียูนิคอร์นอะทุกคนสีแบบสีรุ้งๆอะไปโทนม่วงนะทาไปเลยค่ะที่หัวตาบอกเลยลุคนี้ glitter แน่นเอาแปรงที่มีความแบบกลมๆนะทุกคนจิ้มไปเลยจ้ะที่หัวตาแบบนี้ แค่ที่หัวตานะ แบบนี้เราจะมาทาตรงนี้นะให้เป็นบล็อกตาแบบนี้สีเดิมนะคะ บล็อกเป็นเส้นแบบนี้เลยนะเส้นเยอะๆขึ้นไปเลย สีสวยมากเลยอะวิงวิงกินของแก้วครึ่งตาทาไปเลยทาโค้งๆให้เหมือนตาของเราเนี่ย
ฝนเพิ่งตกแล้วแดดเพิ่งออกแล้วลุงออกมากินน้ำ
อู้มีดาวด้วยนี่เห็นไหมเห็นดาวไหมเราเอาดาวมาจาก palette เลยนะ สวยงามมากแล้วก็ตรงกลางตาอันนี้เป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะแต่ตรงนี้เราก็ทาลงมานิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาคิดชื่อลุคกันนะคะทุกคนตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่งไปก่อนเดี๋ยวคิดออกเอง น่ารักไหมคะทีมงานน่ารักค่ะ ตาวงริงสะใจมากเราขอเขียนอายไลเนอร์ก่อนนะคะใช้เป็นของ Perfect Diary เหมือนกันนะคะเป็นอายไลเนอร์เขียนแบบบางๆเบาๆที่ตาหัวแหลมมากใครที่ชอบแบบกรีดตาบางๆเบาๆนะนี่ดีเลยกรีดให้ชิดโคนขนตาที่สุด เห็นไหมทุกคนตาเราดูกลมโตขึ้นแล้วก็ได้เส้นที่เรียวเล็กมาก บางคนอาจจะแบบว่างงว่าแบบว่าชิดคนขนตาไงก็คือเขียนเข้าไปในขนตาได้เลยนะทุกคนแบบแย่ๆเข้าไปอย่างเงี้ยถูๆเข้าไปอย่างเงี้ยโอเคทุกคนเสร็จปุ๊บเนี่ยมาสคาร่าคือแบบแพ็กเกจดีงามมาก ตอนแรกแบบนึกว่าลิปสติก คือที่ไหนได้เป็นมาสคาร่าที่แบบว่าหรูหรามากของ Perfect Diary นะคะทุกคนมีทั้ง2สีเลยนะ มีสีน้ำตาลกับสีดำแต่แพ็กเกจคือแบบต้องให้เลยนะทุกคน แปรงมาสคาร่าเขาก็จะมีความแบบว่าเรียวนะคะ ทุกคนเหมือนหวีที่แบบว่าหวีขนตาของเรา แปรงแบบนี้จะทำให้ขนตายาวขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้หนาขึ้นด้วยเนี่ยก็ปัด2รอบเนาะ ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะบิวจะเอามาปัดขนตาล่าง ก็คือเหมาะกับการปัดขนตาล่างมากเวอร์คือจริงๆหัวมาสคาร่านี่มีความสำคัญมากเลยนะทุกคน ถ้าใหญ่เนี่ยเลอะง่ายมากเลยขนตาล่างอะถูให้ครบทุกเส้นนะแล้วก็หวีลงแบบนี้ เสร็จเลยสวยเลย คือปัดครั้งแรกอาจจะดูเบาๆได้ลุคธรรมชาตินะทุกคน ถ้าปัดครั้งที่2เนี่ยก็จะดูมีขนตาเยอะแบบหนักขึ้นขนตาหนักขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนเวลาที่ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วเนี่ยบิวจะชอบเอามาปัดคิ้วให้ตั้งๆด้วยนะปัดย้อนขนคิ้วไปเลยจ้าเห็นไหมอู้เหมาะมาก คือบิวรู้สึกว่าเขาคล้ายๆหวีเลยทุกคนปัดไปทางไหนก็ไปหมดเลยแล้วปัดง่ายมากดูดิเห็นความแตกต่างไหม หุยชอบอะดีมากเลยอะอันเนี้ยหวีง่ายมากง่ายกว่าที่ปัดคิ้วบางอันอีกอะคิ้วฟูๆของดิฉัน นี่คือปัดอีกชั้นหนึ่งขนตาก็จะแบบว่ามีความเรียงเส้นซิกแซกซิกแซกแล้วก็หวีขึ้น ขนตายาวมากทุกคนดีค่ะทุกคนควรไปตำนะคะอันนี้บอกเลยว่าอันนี้ดีมากต่อไปนะคะมาที่นางเอกของเรานี่อันเดิมเลยเดี๋ยวบิวจะใช้เป็นสีนี้นะคะเป็นรูปคทาเห็นไหมสีนี้ปัดแก้มหน้าแก้มเบาๆเพื่อนๆคาดหวังว่าบิวจะปัดพาดผ่านอีกหรือไม่รอดูแล้วกันนะคะจะไม่พูดอะไรเยอะปัดนี้เป่ากันทีนึง ปัดตรงหน้าแก้มแบบนี้นะคะทุกคน สีน่ารักมากเลยอะสีออกชมพูนัวๆชมพูละมุนตุ่นๆนะทุกคนแล้วก็ปัดยาวไปเลยนะ สีติดดีมากเลยอะตรงนี้แตะเบาๆให้ดูเป็นผู้หญิงเขินอายปัดตรงนี้ด้วยตรงเหนือคิ้วนิดนึงนะคะโอเค เรียบร้อยอุ้ยวิงมากวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรานะทุกคนได้ใช้แป้งแล้วบิวเซตแป้งทีหลังนะคะติดแน่นติดทนแล้วแป้งบิวจะใช้เป็นแปรงเนี่ย แป้งก็จะปัดแค่บริเวณร่องแก้มโอ้แป้งเนื้อแบบเนียนมาก tap บริเวณ T-zone ได้เลยแล้วก็ ร่องตานิดหนึ่ง หน้าแก้มเบาๆแป้งมีความบางเบาแต่ว่าปกปิดนะละมุนแล้วก็มีความเบลอรูขุมขนเราด้วยคางบิวเวลาแบบบิวมีสิวเยอะก็ปิดได้เลย เอาอยู่อยู่นะ ละมุนมาก love เลยอันนี้ทุกคนแป้งดีมากช่วยควบคุมความมันด้วยนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเอาที่เขียนคิ้วเนี่ยมาลายดั้งนะคะใช้มือเลยจมูกเราก็พุ่งเหมือนทำกับหมอแต่ทำเองโอ้ยสีสวยมากเลยทุกคน love เลยแล้วก็สุดท้ายแล้วเราเอาไฮไลท์เนี่ยมาแตะเบาๆนะคะจะแตะตรงจมูก love เลยอะไฮไลท์เขาดีมาก คือเติมเรื่อยๆทุกคนเติมเรื่อยๆเครื่องสำอางเราก็จะมีความแน่นติดทนนะคะสีลิปสติกนะคะแพ็กเกจน่ารักมาก โอ้สีสวยมากลิปสติกคือเนื้อดีมากกรี๊ดเลย คือสัมผัสไปแล้วรู้สึกว่าเนื้อเขาอะไม่ตกร่องแล้วก็สีสดชัดมากทุกคน applicator ตัวนี้ก็ดีมากอันนี้เป็นคนปากแห้งนะเนี่ย เบอร์ 009 นะทุกคนสีดีมากก็คืออยู่ในคอลเลกชันนี้เลยที่สวยว่ะแล้วก็เอาไฮไลท์ตบอีกทีนึงนะ ลุคนี้เราแบบฟุ้งฟิงมากโอ้ย love ลิปสติกมากเลยอะคือสิ่งที่ชอบคือลิปสติกเลย เดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะทุกคน love คอลเลกชันนี้มาก สั้นไหมสั้นมาก love เลยอ่ะ คือเอาตรงๆนะ พูดจากใจเลยนะว่าเครื่องสำอางจีนในความรู้สึกเราเยอะมากมีหลายแบรนด์มาก เราไม่ค่อยได้ใช้หรือเราไม่ค่อยได้ลองอะเนาะคือจะใช้แบบบางทีมันจะไม่ได้ใช้แบบบ่อยอะทุกคนแต่ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นว่าเขาอะมีขายในไทยเราก็รู้สึกว่าแบบมันดีนะที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ใช้เครื่องสำอางจีนที่คุณภาพดีมากบิวบอกเลยว่า Perfect Diary เป็นเครื่องสำอางแบรนด์ที่ดีมาก สีเสืออะไรคือแบบสวยไปหมดคือละมุนตุ่นมากทุกคนคือ glitter เขาก็มีความแบบ glitter จริงๆ glitter แบบไม่หลอกลวงอะ pigment ต่างๆเขามีความแน่นแล้วก็เห็นว่าไฮไลท์เขาก็มีความแบบผิวเรามันนัวมัน glow ไปหมดเลยอะทุกคน Perfect Diary เนี่ยก็มีความแต่งได้ทุกวันอะทุกคนเป็นลุคที่แบบแต่งได้ทุกวันอย่างวันนี้ก็บิวก็แต่งหน้าออกจากบ้านได้นะลุคเนี้ยก็ถือว่าเป็นอันที่โอเค แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนที่อยากจะมาใช้นะคะ อันนี้น่ารักมากใครเป็นสาวก Sanrio บ้างคะ Sanrio ก็คือเป็น Perfect Diary นะคะ X กับ Sanrio นะคะ ทุกคนเป็นแป้งฝุ่นน่ารักเนาะเฮ้ยก็แบบชอบแพ็กเกจเขาอะกระปุกกระปีกมาก อันนี้ Cinnamon Roll นะคะน่ารักมาก นี่เปิดออกมาเป็นอย่างนี้ พกไปใช้ระหว่างวันได้กลิ่นหอมด้วย ดีงามนะคะ ใครที่อยากหาแป้งฝุ่นเบาๆ เอาไว้แบบซับหน้ามันสักอันหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ work มาก ช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างขึ้นติดใจอะเติมใหญ่เลย เติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกอ่ะเอาเป็นว่าไปตามเธอนะ มี2สีนะ มี401กับ402ตะกี้ใช้01นะ ใครที่เน้นผิวแบบสว่างใสแบบอยากให้แบบเพิ่มความ bright กับผิวนะ เอาไปเลย01ถ้าอยากได้ drop มาอีก1เบอร์ก็คือเป็นเบอร์02นะจ๊ะตามกัน ถ้าทุกคนอยากเพิ่มความฟุ้งของ liner เอาที่เขียนคิ้วนะ แล้วก็แปรงเขียนคิ้วเนี่ยมาเขียนทับ liner ของเรา ข้างบนอย่างนี้เห็นปะเขาก็จะดูแบบฟุ้งๆเป็นธรรมชาติมากขึ้นแบบนี้
Disco.